สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะเนาะกับการกินข้าวตอนค่ำนะคะ ทุกคน ลูกก็กินข้าวหมดแล้วนะคะเนาะก็เหลือไข่ตุนไว้ให้ แล้วก็วันนี้ได้ผักสะเดาได้ทุกคน แล้วก็น้ำพริกปลาผงนี่ สะเดา ไปเล็มมาแต่บ้านยายตุ้ม เดี๋ยวเรามากินข้าวกันเลยนะจ้าวันนี้เนาะ อาหารกับข้าวบ้านเองก็จะมีประมาณนี้นะคะเนาะ ตามสไตล์อีแม่ ตอนนี้ก็เมียนลูกไว้ เอานมให้กิน ไม่งั้นป้าน น้ำพริกปลาผง ข้าวใหม่มันเชิงเหนียวเนาะ
เนี่ย ทำไมเหงื่อแตกแบบนี้
ไข่ตุ๋น แกงขี้เหล็กค่ะ
จะเอ๊ะ
ดูน้องให้ก่อนถ่ายคลิปอยู่
ขามัน ทำไรแม่ ทำไรแม่
กินข้าว
ทำไร อะไรแม่
ดีก็ไม่ดีดปาก มันหนี
เฮ้ย ทำเหี้ยอะไร คุยคิดนาทีลูกก็ไม่ ไม่ลองเหงาไอ้เหี้ย
คลิปกูนี่ไม่ได้ดีไม่ดีสักอันแล้วเนาะ ผักกวางตุ้ง กินแค่ที่มี มีแค่ที่กิน เดี๋ยวไปเอาอะไรมากกับชีวิต ไข่ตุ๋น ตุ๋นใส่หมูสับขยุบหนึ่ง มันเหลืออยู่ในตู้ ก็เลย เอามา ตุ๋นใส่ กับไข่ กวางตุ้งก็หวานนะ ยอดสะเดา ใบมันอ่อนมันก็มันเลย เนาะ บางคนก็ว่า เห็นกินข้าวเป็นตาอร่อยเนาะว่ะ ฉันอยู่ ไกลบ้าน ก็แซ่บอยู่ ไข่ตุ๋น แกงขี้เหล็ก เอาช้อนเถอะเนาะเกรงใจ อาจจะไม่เห็นยอดมันอะ ไม่เห็นยอดผัก น้ำจิ้ม ปลาผงเนาะ พริกป่นใส่ปลาผง อร่อยคักๆ หัวปลาทู เด่นลูก เอาตัวให้ลูกแม่กินหัว มันก็อร่อยดอกเด็กหาว่าไป โอ้ยมาแล้วนางสาวไทย มาทำอะไรคะลูก ไปดูหนังไป มาไม่ได้ วันนี้ถ่ายคลิปก่อน นั่งลง นั่งลง สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ เผ็ดแล้วเผ็ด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  โอ้เผ็ด เผ็ดยังไง โอ้ยเผ็ดอย่าเลย เผ็ด เอาไม่โต๊ะไม่โต๊ะ นั่งลงนั่งลงมามีจะกินข้าว แล้วจะกินข้าวกับมามีไหมล่ะ ชีวิตแม่ลูกอ่อน ไม่ได้พริกพริกเผ็ดเผ็ด เผ็ดดู เอานี่เอานี่ เอานี่อ้ำอ้ำ เอาอ้ำ นี่ดูมันมีกินเนี่ยเออ กินข้าว อุ้ย อยากทำไมล่ะ ฮะ กินเถอะ กิน กินด้วยกับเอีย เอาเลย กินปลาไหมNo no no นี่ปลา ปลา ก็
แม่ซักเสื้อกันหนาวได้ยัง
ตัวไหน
ตัวดำ
ไม่รู้ ยังไหม อยู่หลังบ้านปะ
เอาละ
อย่าเรียนเถอะขอร้อง โอ้ยพีค โอ้ยนั่นดิ เนี่ยด้วยไม่ได้กินดีแล้วโอ้ย ไปหาปูจีเลย ดูด้วย เวลา กินข้าวจ้ะทุกคนอันนี้แหละ เอามาแบ่งปันแล้วก็แชร์สำหรับคนที่มีลูกน้อย ต้องกินอะไรล่ะ ผักฉันนี่ เละตุ่มเปะหมด ไปไป
เอาออกเลยกินยา
โอ้ย สะเดาลอยมาละสะเดาลอยป่า โอเคไปก่อนแล้วทุกคนคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ไม่ไหว
มากไม่ไหวแล้ว